อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะสอนในเรื่องของการ เขียนภาพ โครงสร้างของรูปทรงเรขาคณิตนะครับในรายวิชาวาดเขียนพื้นฐานซึ่ง อันแรกเนี่ยเราฝึกการลากเส้น ลากเส้นในลักษณะต่างๆแบบนี้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะ มาลองใช้พวกเส้นต่างๆเหล่านี้มาประกอบกันเพื่อ สร้างรูปทรงเรขาคณิตกันดูนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย อ่าทุกคนพร้อมเนาะ
ครับ
อ่าไปด้วยกันนะครับ เราจะลากเส้นตรงแนวตั้งลงมาแบบนี้ก่อน ดูนะครับ เส้นนี้มาไง มาไงวะ เฮ้ยแต่มันตรงมากเลยนะอ่าเอาเอาไหนไหนมันมาแล้วก็เอาเอาด้วยเลยอ่ะ อ่ะนี่คือเส้นตรงแนวตั้งนะครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ก็
อี อย่าอย่าอย่า
ลาก เส้นแนวนอนเพื่อเราจะสร้างวงกลม
อืม
วงกลมเนี่ยมันลากได้หลายวิธีด้วยกันนะนักเรียน
กูสู้ๆนะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ เป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูก็อัพใน YouTube ให้เธอดูอยู่แล้ว วิธีการต่อไปนี้จะมีการวัดด้วยดินสอ นะครับจากปลายส่วนปลายตรงนี้ กับจุดที่ครูจุดไว้ตำแหน่งนี้ ดูนะครับ สองจุดนี้มันมีความสำคัญก็คือเราจะวัดในส่วนของความเท่ากัน ก็คือประมาณนี้ ประมาณนี้ ให้นักเรียนล่างช้าๆอย่างที่ครูทำแบบนี้นะครับไม่ต้องรีบเสร็จแล้วเราลากเส้นขนาน ที่เป็นเส้นตรงลงแบบนี้ลงมา อันนี้คือการล่างโครงสร้างวงกลมแบบง่ายๆ แล้วเราก็วัดความ สูงของมันดูซิว่าเท่าไหร่ อ่านี่ลากอีกนิดนึง อันนี้ลากอีกนิดนึง ก็คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับนักเรียน ครับแบบนี้
มองไม่เห็นเลยเหรอ
แล้วเราก็ลากเส้นแนวนอนมา
อ๋อ
แบบนี้มองเห็นไหมมองเห็นอยู่แล้ว แล้วก็แบ่งครึ่ง
ได้เหมือนกัน
เป็นไร
แบบนี้ มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดสี่ช่องด้วยกันแบบนี้ โอเคไหมครับ
โอเค
มีใครสงสัยไหมครับ
ไม่ครับ
นะ
อ่ะ
เห็นชัดแจ๋วเลยครับ
พอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เส้นโค้งแบบนี้ครับ
ทำทำไม
เส้นโค้งแบบนี้นะ เบาๆนะ แบบไม่ต้องไม่ต้องแบบไปกดเส้นแรง พอเราได้เส้นโค้งแบบนี้แล้ว ข้อมือจะเป็นส่วนที่สำคัญแล้วต่อไปนี้ เราก็ลากให้เส้นมาบรรจบกันแบบนี้
โอ้ว้าว มันจะแรงอีกสองเอิร์ธ เอ้าเอิร์ธ
นี่ครับ มันก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ ถ้ามันยังไม่กลมเนี่ยนักเรียนก็ปรับ ปรับให้มันกลมอีกทีหนึ่งด้วยการ คอนโทรลข้อมือ แบบเนี้ย นะครับ ต่อไปนี้ทุกคนจะต้องร่างวงกลมให้มันกลมที่สุดนะฮะ ตรงไหนที่มันยังเนี่ยถ้าเราร่างเส้นบางๆเนี่ย เรายังสามารถแก้ไขได้เห็นไหม มองเห็นไหม
เห็น
อ่ะกูหลบกันนะ
ฟัง
อืม
เตี้ยเกิน ของใครไม่เอา
จริงๆยืนบนเก้าอี้ก็ได้นะลูก แต่ไม่ต้องยืนบนโต๊ะเนาะอืม
อุ้ย กูไม่อยากเรียนเลย
อืม อ่าโอเคไหมครับ อันนี้คือรูปที่หนึ่งคือวงกลม ครูจะให้เขียนทั้งหมดสาม สามอัน วงกลมสามอัน เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเท่ากัน เราก็ลากเส้นตรงเนี่ยมาก่อนเลย ลากยาวๆไป มันจะได้ในตำแหน่งที่มันอยู่ที่ความสมดุลเท่ากันทั้งหมด เหมือน Ctrl C Ctrl V มาวางอะนึกออกไหม
อืม
อืม อ่า ต่อไป การร่างวงกลมมันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ อันนี้อาจจะต้องใช้ความชำนาญหน่อยก็คือร่างแบบเร็วๆเบาๆนะครับ ร่างเร็วๆเบาๆแบบนี้ ซึ่งวิธีการแบบนี้มันต้องอาจจะใช้ความชำนาญนิดนึง แล้วเราก็มาปรับให้มันกลม ถ้าถ้าสำหรับครูเนี่ยครูจะใช้วิธีการร่างแบบอย่างนี้นะครับ แต่ของนักเรียนครูอยากให้ฝึกแบบนี้ก่อนให้ชำนาญก่อนนะ สัปดาห์หน้าให้นักเรียนเตรียม รู้จักสำลีไหม
รู้จัก
รู้จักครับ
อ่าเดี๋ยวครูจะให้ใช้ชาโคร่วมด้วยกับงาน
อ๋อ cotton bud แล้วครู
สำลีก้อนใช่ไหม
ชาโคสำลีที่เป็นแบบ
ก่อนก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่ก้อนๆอืมสำลีแท่งสำลีแท่ง
มันมีสำลีนะสำลีเป็นแท่ง cotton bud
แบบ cotton bud อัน
เขาเรียก cotton bud
ใหญ่
เอาเอาแบบเป็นก้อนๆดีกว่าอืมเพราะว่ามันจะถูน้ำหนักโดยรวมได้อันนี้คือการร่างแบบเร็วๆเบาๆนะครับ เสร็จแล้ว รูปทรงเนี่ยในเมื่อกรณีที่แสงเข้าทางด้าน ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ เข้ม อันนี้คือ รูป อันนี้เขาเรียกว่ารูปร่างหรือรูปทรง
รูปทรง
รูปทรง
อื
รูปร่าง
ม
รูปร่าง
อื
รูปทรงเรขาคณิต
ม
รูปลง
รูปทรง
เขาเรียกว่ารูปร่างเพราะว่ามันยังไม่มีมิติแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการ
อ๋อ
drawing น้ำหนักแสงเงาเข้าไปอ่ะมันมีมิติใช่ไหม
ทรง
รูปทรง
มันจะกลายเป็นรูปทรงเพราะว่าอันนี้มันเป็นระนาบที่แบบมันยังแบบแบนๆอยู่อันนี้ให้ให้ให้เข้าใจระหว่างความเป็นรูปร่างและรูปทรงนะครับ ต่อไปรูปที่สอง รูปที่สองเนี่ยเป็นรูปทรงที่นักเรียนก็รู้จักเหมือนกันนะครับ
สามเหลี่ยมเหรอหรือทรงกระบอก
เป็นทรงกระบอก อืม
ไม่เข้าใจ
ทรงกระบอกนี่ขอบนี้เส้นนี้ก็ลากมาเหมือนกัน
โตน
โอเคอันนี้ก็จะ วัดลงมา แบบนี้ บนล่างเนี่ยความสูงตัวนี้มันจะต้องเท่ากัน นะครับ ความสูงมันจะต้องเท่ากัน แล้วเราก็แบ่งเส้นครึ่งมันมันมาแบบนี้ ครูจะเปลี่ยนวิธีการจับดินสอโดยการลากแบบนี้ ถ้านักเรียนชาย ลากรูปทรงแบบนี้ได้แบบแม่นยำนะ เองหาแฟนสวยได้เลยในชีวิตเนี้ย
มีอยู่แล้ว
อืม ถ้ามีอยู่แล้วครูก็ดีใจด้วยไง
อ๋อ
เออ นึกจะมีอีกคนหนึ่ง
ไม่เอา
อืม
บวกสอง
อืม เดี๋ยวบัวขาวนี่พ่อเชียร์ให้เลยลูกเดี๋ยวพ่อหาให้อืมอืม เกิดแน่อืม
หาวัวขาวเหรอ
แต่เป็นผู้ชายด้วยกัน
มันมีอยู่แล้วมันเล็งเติบอยู่ครู
อืม จริงไหม
จริง
อ้าว เติบทำไมเป็นงั้นน่ะลูกอืมไม่ผิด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 ได้หมดได้หมดได้หมดอืม อืมพอใจแบบไหนครูก็ ไปร่วมฉลองด้วยอืม
จับตูด
อันนี้นักเรียนดูนะครับถ้าเป็นรูปทรง ทรงกระบอกเนี่ย เส้นมันจะต้องขนานกัน ทุกมุมนะครับอ่าเส้นนี้ก็จะต้องขนานเช่นกัน
ก็ไม่แหลม
เช่นกัน
ไม่เท่ากัน หรือมันก็นูนเลยเอ้ยมันก็โค้งอยู่
อ่าโอเค เสร็จแล้ว ปรับเส้นโค้ง แบบนี้มา สังเกตวิธีการลากเส้นของครูไหมครูจะไม่ลากแบบนี้ พอเราลากแบบนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
ต้อง
เส้นไม่ตรงเส้นไม่ต่อเนื่องใช่ไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลากแบบนี้ ครูสอนเร็วไปไหม
ไม่เร็วครับ
มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือไอ้ส่วนโค้งเนี่ยเราอาจจะใส่วงกลมเล็กๆใส่วงกลมเล็กๆตรงนี้เข้าไป ตรง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเหมือน curve ที่ทำให้แบบตัวส่วนโค้งเนี่ยมันเข้าไปกับ รูปทรงของเรา เพราะฉะนั้นพื้นฐาน ในการร่างโครงสร้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะครับในระดับชั้นปวชหนึ่งก่อน อ่ะอันนี้ก็จะทำเป็นสามอันเหมือนเดิม นะครับ รูปทรงสุดท้ายก็คือ
สาม
สามเหลี่ยม
อืม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอืม ทรงกรวยทรงกรวยกรวยนะครับกรวย
กรวยเลยเหรอครู
นะ นะครับอืม
กรวยกรวยกรวย
อืม ไม่ครูไวก็ครูป่วยอ่ะมีสองอย่างอ่ะอืมอืม
แต่ครูรวยนะ
อืม
ใช่ ไวมาก ครูทำงานไวมาก
อืม มันเหมือนหลอกด่าครูเหมือนกันนะไอ้พวก
ครูไว ครูไวครูไวครู
ไอ้พวกเปรตพวกนี้
ผมไม่ได้ด่า
ไหนหรอกอืมชีวิตมันก็ต้องหนุกหนาน อ่ะรูปทรงสุดท้ายก็คือ
สี่เหลี่ยม
ปริซึม
อืมอืมมันเป็นอะไรเมื่อกี้เราทรงกลวยเหมือนกันเลยครับเพียงแต่ว่าไอ้ตัวส่วนฐานมันเนี่ยมันจะเป็น
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
มันจะเป็น วงรีเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการลากเนี่ยเราก็จะลากเส้นตรงลงไป โอเคไหมนักเรียน
โอเคก็ได้
โอเค
นะครับ อันนี้ง่ายสุดแล้วล่ะ
ยัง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 
เบื่อคนมีแฟนว่ะอยากมีแฟนบ้าง
โหครูมีเมีย
ทำร้าย
โดนเส้น
ก็แฟนไงไม่ใช่ภรรยา
เออไอ้กล้องพูดถูกไหมกล้องเออ
มึงไปถามไอ้เท่าครู
เมื่อกี้ครูพูดอะไรออกไป
อันนี้เมื่อกี้พูดเล่นนะครับเมื่อกี้พูดเล่นนะครับอืม
โอ้โห จากมาก็ช้ำเมื่อกี้
เฮี้ยมไม่มาเฮี้ยมไม่มาเฮี้ยมเฮี้ยมหลับอยู่บ้านอยู่
เปล่าเฮียมยังไม่แห้ง
เอามาเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กแห้งแล้วดีสวยเลย
โอ้ยังไงนะครู
เดี๋ยวเด็กแล้ว
เอางี้ดีกว่าสัปดาห์หน้าครูใส่เฮี้ยมมาแล้วเกาะแขนเสื้อมาแบบนี้ดีกว่าแล้วเข้าแถวอย่างเงี้ยนะ
โอ้ ย
หนูได้ตบเลย
อืม
ตบเหี้ยมเหรอ
ตบเฮี้ยม
ตบเหี้ยมเหรอ ตบอะ
ตบเหี้ยม
เกาะหัวก็ตบ
เฮี้ยมอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ
เกาะอะไร
ให้เอาให้ถูกด้วย อืม
อ่ะเดี๋ยวพลาดไง มือมันฉลับกันได้นะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูใส่มาเลยครูใส่ติดแบบตีนตุ๊กแกมาเลยเกาะมาเลยอืม
เนี่ย อืม ไอ้คนข้างๆกรี๊ดอะ
ไอคนที่อยู่ในแถวมันต้องบอกไอ้นี่มันเอาอะไรมา
สติดีวะเนี่ย
เออครูมัน ไอ้ครูคนนี้มัน
ตบกูกูไม่รู้เลย
อ่ะ พอเราได้ส่วนฐานแบบนี้แล้วใช่ไหมครับเวลาเราลากเนี่ยจากจุดจุดตัดตรงเนี้ย
ใช่
ทีนี้ไอจุดยอดมันเนี่ยไอจุดสุดยอดอ่ะจุดรู้จักใช่ไหม
จุดยอดเออเออจุดยอดจุดสุดยอดอะไรล่ะ
จุดยอดจุด ยอดของมัน
ยอด
เออจุดยอดของมัน
ครู
จุดยอดจุดยอดเออ
ครูสตาร์ทเครื่องเกียร์ดา
สุดยอดโอ้โห
เออแล้วเราก็
ความลื่นล้มทางภาษา
แล้วเราก็ลากลากเส้น คือบางทีภาษามันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ
ครูเรียนแต่ศิลปะ
จุด ยอดด้านบนของมันเออเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าพอพออย่าอย่าพูดอย่างอื่นต่อ
อ่ายอดยอดยอด จุดสุดอ่ะ
สุดยอด
นะครับโอเค
แปลก
เฮ้ยเมื่อกี้ครูก็พลาดจริงว่ะครูลืมลืมลืมคิดลืมคิด
โอ้
แล้วห้องนี้มีแต่คนโรคจิตนะ
แต่แต่ทีนี้ แต่แต่ทีนี้ใช่ห้องนี้มีคนโรคจิตครูเชื่อเออ
คนเสื้อม่วงนั่งอยู่ข้างผม
ลูก ลูกศิษย์ที่ปรึกษาครูก็ไม่ปกติเหมือนกันนะ
ครูสอนปกตินี่
อืมอ่าอันนี้เราก็ลากมาทีนี้วิธีการลากอ่ะ มันจะมีคนมักง่าย มันจะลากจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนพอลากจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ
เบี้ยว
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเออมันไม่ตรงเพราะฉะนั้นลากจากข้างบนลงมาด้านล่างเสมอนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา
ทำไมนาน่าได้กับ แก้มได้ทำไมพี่ไม่ได้สักคน
อุ้ยใจเย็นดี
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นทรงพีระมิดเนี่ยมันก็ไม่ต้องใส่ส่วนโค้งใช่ไหม
แล้วได้เจอผมก็คือ
แต่นี้มันเป็น
กรวย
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 อืม
กรวย
เออแล้วได้ส่วนของคนอื่น
พูดให้ถูกพูดให้ถูก
กรวย
ไม่
อืม
คิดของ
กรวย
ไอหัว
กรวย
ไอพวกนี้ เออเออใช่
แบบ เอ้ยไอ้กรวย
อืม นี่ครับแบบนี้ครับ
ใครเอาเยื่อวางไว้ในห้อง
เอ้ยของอย่ายุ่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 ง
โอ้ห้อง
เก่งแล้วไงเก่งแล้ว
ห้องนี้ panic เจอขยะไม่ได้ผมเก็บหมด
เออ
โดนบ่นบ่อย
อ้าวโอ้โหสมาชิกเรา
ดีแล้ว เนี่ยครับมีแค่นี้ภาระงานของพวกเธอมีแค่นี้
ไม่ได้มีแค่นี้
เอาวันนี้เอาแค่ร่างโครงสร้างให้จบ โอเคปะ
ไม่
อ่าโอเคจากงานชิ้นเดียวครูจะเพิ่มเป็นสองชิ้นให้โอเคถ้าไม่โอเคถ้าไม่โอเคครูจะเพิ่มเป็นสองชิ้นให้
ยางรถครูจะรั่วทั้งสองเส้น
เพื่อความเพื่อความชำนาญและความอืม โอเคนะครับ
โอเคแล้วแหละ
เอาแค่แผ่นเดียวนี่แหละแผ่นเดียวนี่แหละแต่สัปดาห์หน้าให้เรียนเตรียมอะไรมา
อ่าอ่า
สำลีมานะครับ
สีดำ
สำลีสีดำ
สำลีขาย
สำลีขายหวยสำรวยขายสี
หอย สำรวยขายสี
สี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 
วันดีคืนดีอะไรไม่รู้
แล้วก็ทีนี้นักเรียนอีกอย่างหนึ่งเป็นไปได้ครูอยากให้ซื้อ item อีกชนิดหนึ่งก็คือแปรง เรา
ทาสี
เราจะไว้ใช้ปัด
อ๋อ
เราจะไม่ใช้มือกับน้ำลายเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงนี้มันโควิดเยอะ
เอาไม้ปัดถูได้ไหม
นะครับ
แค่นี้ได้ไหม
ไม้ปัดถู
ได้ถ้าเป็นถุงมือก็ได้ อืม นี่อันนี้คือสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการร่างรูปทรงเรขาคณิตทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือถ้าเป็นส่วนฐานด้านล่างมันเนี่ยมันจะเข้มหน่อย เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นเงา นะครับ สังเกตดูข้อมือไหมข้อมือมันก็จะแบบ
ค่ะ
ไอ้พวกผู้ชายอะถนัดกันอยู่แล้วอืมเรื่องการใช้ข้อมืออะ
ตายละ
เล่นแบดเล่นแบดเล่นแบด
อืมอืม
อ๋อนั่นแหละ
ไม่แบต
เล่นแบดเล่นแบด
เนี่ยครับมีเท่านี้แล้วก็ เคลียร์หน้ากระดาษให้สะอาด วิชาครูถามพี่ก้องดูนะก้องก็จะรู้ว่างานมันจะต้องสะอาด
บอกแล้ว
จ้า
ต้องสะอาด
ถือว่าเตือนแล้ว
อืม
อ่าเก่งมากจ้ะ
ไม่งั้นครูจะวงจุดละ ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับ
หักคะแนนศูนย์จุดห้าคะแนน
ใช่
ของน้องค่อนข้างน่าน่าจะทั้งทั้งแผ่นเลยค่ะ น่าจะทั้งแผ่นเลยค่ะศูนย์จุดห้าคะแนนก็จะไม่เหลือละ
อืม นี่นะครับโอเคไหมครับมีคำถามไหมครับเชิญถาม
โอเคก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ
Finally I'm not
มีมีคำถามไหมครับ
no question.
เติร์ฟมีคำถามไหมเติร์ฟเห็นเติร์ฟนะ
อ่ะ เชิญแยกย้ายไปปฏิบัติงานกันได้เลยครับนักเรียนใครมีคำถามก็เดินมาถาม
หนูทำนี้ได้ไหมหนูทำตรงข้างครูได้ปะ เอา